สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านนะวันนี้อยู่ผม MaiGG ครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กับ Lucky Block โปเกมอนกันอีกแล้วครับวันนี้นะครับเรามีคนมาเล่นด้วยถึง3คนใครกันบ้างครับ
ชื่อเบมครับ
ผมแม็กครับ
บอลครับ
นั่นแหละครับทุกคนไอคนสุดท้ายไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอกครับโอเควันนี้นะครับ Lucky Block ที่เราจะเล่นคือ Lucky Block Yggdrasil ครับทุกคนก็คือเป็น Lucky Block โปเกมอนใน map ของต้นไม้ยักษ์นั่นแหละครับทุกคนซึ่งถ้าทุกคนเห็นแล้วก็เรามี spoil บอสเอาไว้อยู่แล้วครับแต่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ไปลุ้นกันเอาเองนะครับใน3ตัวนั่นแหละซึ่งในวันนี้นะครับการที่เราจะเล่นนะครับเราจะแบ่งเป็นฝั่งละ2 2นะก็คือเดี๋ยวเราจะต้องมาดวลกันเองครับก็คือ2คนนี้สมผมอยู่กับเบมพี่อยู่กับเปิ้ลถ้าเกิดใครที่เป็นผู้ชนะนะครับก็จะไปเจอกันเองในรอบสุดท้าย แล้วก็จะไปเจอกับบอสที่ชื่อว่าเอ็นครับเอ้ยไม่ใช่ให้ต่อยกันหยุดก่อนหยุดก่อน ซึ่งนี่ครับของในกล่องก็จะมี rare candy ให้2 Master Ball 64 ขนมปังดาบเพชรแล้วก็ pickaxe ครับแล้วก็มีซุปไดดาแม็กครับ
โอ้ เฮ้ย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 
ซึ่งซุปไดดาแม็กก็ไปหาวิธีใช้กันเอาเองนะครับ
เฮ้ย
แล้วก็จะมีหิน mega มีกำไลไดดาแม็กครับ
อะไรตาย
อ้าวเรียบร้อยเปิ้ลแพ้แล้วนะเปิ้ลแพ้แล้วเปิ้ลแพ้แล้วพวกคุณส่ง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ดาวของแกไม่มีเลยสิ
พวกคุณต้องอยู่พวกเดียวกันนะ เดี๋ยวก็รู้มาเรามาเริ่มกับตู้กาชาเกลือกันก่อนนี่ครับอันนี้คือ Z Move ครับเราจะให้คนหัวน้ำตาลเป็นคนไอ้นี่ก่อนแล้วกันเพราะน้ำตาลนำโชคครับเอาโชคร้ายไปก่อนเลยครับ
ฮะอ๋อโอเค
อันนั้นคือตู้ mega เฮ้ย
อุ้ย
ถ้าไฟเหรอ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
โอ้โหวะ
ไฟทีเนียมซีคืออะไรอ่ะ
โอ้เป็น Z Move ถ้าต่อสู้
ถ้าต่อสู้
ไอ้ผมเองดูผม
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ลูนาล่า Z Move Z Move มันจะเอาให้ใส่โปเกมอนได้ถ้าประจำท่านะพี่ถ้า
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่มีมือ
โปเกมอนพี่มีท่าต่อสู้มันจะทำให้ท่านั้นแรงขึ้น
อ้าว
อ๋อ
เอาพี่กดเลย
อ่ะกดเลยกดเลย
เอ้ย
แฟรี่ไม่กับพลังจิต
สีชมพู
อ๋อ
เปิ้ลเอาเปิ้ล
ไฟ
เขียว
พืชว่ะ
โอ้ไฟ
เฮ้ยเป็นอันนั้นเป็น Z Move ประจำตัวแล้วนะถ้ามีสัญลักษณ์นะมาหิน mega ครับรอบก่อนเวยซีเป็นผู้ชนะไปไงรอบนี้เราจะให้เวยซีกดก่อนเลยครับในนี้มีลิซาดอน้เอ็กนะครับใครที่เอาลิซาโดมาเป็นตัวเริ่มต้นก็ลุ้นเอาว่าอย่าออกนะครับ
โอ ย
ตัวอะไรเอ่ย
ฟิว
แล้วทำไมพี่เป็นตัวเนี้ย เหรอวะ
อ้าวพี่เป็นลิงไงพวกผมเป็นไฟไงพวกผมเอาเปรียบตั้งแต่หยิบโปเกมอนไฟมาแล้ว
แล้วผมต่อเลยผมโอลิซอน
มา เฮ้ยลิซาดอนเอ็ก
อ๋อ อะไรอ่ะ
ลิซาดอนเอ็ก ผมเลยแล้วกันมา
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยให้ตาย้
โอ เอ้ยผมได้ตัวดีอยู่อ่ะตาพี่แม็กอะไรอ่ะ
แอโรไลท์
ตัวอะไรวะ
สีม่วงกลม
ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวก็เจอเองครับเอ้ยนี่ผมลืมบอกนี่ผู้ชนะของรอบก่อนครับของ map ทางสายลุงครับ
นี
ๆเฮ้ย
่
เลือกฝั่งก่อนเลยว่าพวกคุณจะอยู่ฝั่งไหนคุณผมอยู่กับเวยซิมขอฝั่งนี้ก็ได้
อ่าขวาขวาอ่ะขวา
ยังอยู่ริมสุด
เราเป็นฝั่งมืดว่ะ
อ่าอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
lucky block อันแรกนะครับคือ lucky block การันตีอยากให้ทุกคนเปิดทีละอันครับเริ่มจากเปิ้ลเลยแล้วกัน โอ้เทพตัวแรกที่ออกครับ
อะไรอ่ะ
โอ้นั่นเทพเหรอนะ
หน้าตาไม่คุ้นเลยแฮะ
ชอบเลย
นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเทพตัวใหม่ตัวนี้เก่งกว่าตัวเมื่อกี้แล้วกัน
หน้าตาไม่น่าเก่งเลยตัวก็ปิดเดียว
ดูผม แม่งเอ้ยหนักกว่าคนอื่นเลย
ชาดู
โอ้
มาชาโด
ย
ใช่ดิ
ดูเวซีดีกว่าอ้าวไม่ต่างจากบ้านเลย
เฮ้ย นี่คือ
คนละสีใช่ไหม
อ๋อ ตัวเดียวกัน
เดินกันเลยพี่
ใช่มันเป็นคนละสีมันเป็นคนละธาตุกันแล้วก็ไล่เปิดขึ้นไปเลยครับทุกคนจนกว่าจะถึงการันตีนะถึงการันตีให้หยุดรอ
หมายความว่าอะไรวะ อ๋อ มันกัดพี่อะพี่ต้องทำไง
อุ้ย ของฉันอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันอย่ายุ่งอย่ายุ่งอันนี้ของฉันจับทุกตัวนะครับจับทุกตัวนะ
อ๋อ
lucky block ห้ามเปิดนะแต่อย่างอื่นเก็บได้หมดยกเว้น lucky block
ตีเนี่ย
เหลือคนละกล่องครับเลือกเลยครับเรามีเครื่องโคลนสำหรับคนที่ได้มิวเอาไว้ครับ1เครื่องเท่านั้น
เฮ้ย
แย่งกันเอาเองกล่องสุดท้ายมา1 2 3โอ้โหเบเวนอม
โอ้โห
อุ้ยเลจิสทันเดอร์
ตัวพี่อยู่ไหนอะ
อะไรครับเนี่ย
นี่ไงพี่ตัวพี่
ไหนวะฮะ ก็ว่ามองไม่เห็นตัวแค่เนี้ย
<laughs> เอาครับไปจัดทีมโปเกมอน up level ถ้าพี่แม็กจะโคลนมิวทูก็โคลนนี่ได้นะพี่ เอ้ยผมขอเพิ่มกฎข้อบังคับครับต้องมีตัวหลักของเราอยู่ในทีมด้วยนะครับ
The next day.
โอ้โหแล้วคือแต่ละตัวของพี่นี่มันตัวอะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องห่วงผมก็ไม่
เอ้ยงั้นผมเจอกับพี่ก็ได้มา ไม่กลัวหรอกผมขอเจอกับพี่ก่อนแล้วค่อยให้เปิ้ลเจอกับเบม
ผมกิน
แล้วแต่มาเพราะว่าไงพี่ก็ไม่รู้จักสักตัวเลยยังไม่รู้เลยตัวนี้ตัวนี้คือตัวอะไรแต่ละตัวเนี่ย
มา ครับ
มันตัวภาคใหม่อ่ะ
เราจะเปิดด้วย
รู้จักแค่ตัวเดียวเอง
ตัวนี้
ได้สองตัว
เปิ้ลเอาไฟสู้กันดีกว่าเปิ้ล
เอ้ย
ตัวนี้ก็คุ้นๆ
พูดเลยเหรอ
อย่าเพิ่งสู้เราเป็นคู่คู่ดีเราเป็นคู่คู่ดี
เอาละเอาละ
มา 3 2
Round 1. Fight!
Let's go อาใส่มาเลย
อันนี้คืออะไรเอาโยนออกมาเหรอ
โยนมันเลยมา
แล้วมันเป็นลิงอ่ะไม่ได้อยากให้ลิงออกมา
อ้าว ลาบูบูเหรอ
โอ้ย ลิงทำอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้ไปกินก่อน
The next day.
ตายไปซะ ไม่ไง ชนะไหมเนี่ยชนะยังหมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ
เหลือตัวเดียวแล้ว
จบเย้ ชนะ เอา เฮ้ยวันนี้แบบดวงผมมาว่ะชนะพี่แม็กได้โคตรภาคภูมิใจเลยเอ้ยมาพี่มาดูคู่
เนี่ย
ได้ในเมื่อเสนอมาแบบนี้
นี้กัน
Round Two. Fight!
เอาวะ
โอ้ย
เมกาลิซดอนเอ็กปะทะไดเดแม็กคุณตอนนี้เลือดสูสีนะเลือดสูสีนะเลือดสูสีนะ
เจอ เจอคิวเลม
โอ้ยเอ้ยคิวเลมชนะทางนูเมลกอนอยู่
นี่มันไม่เหมือนตัวละครเปิ้ลปะ
สอยล่วงสอยล่วง
ผมเห็นลิซดอนอยู่ตอนนี้
ให้พี่เห็นลิซดอนอยู่
เรียบร้อยล่วง เปมมาถึงจุดนี้แล้วสินะ
งอมงอม
ที่เราจะต้องมาสู้กันเอง
อีกแล้วเหรอ
ทำไมมันจุดจบเหมือนรอบก่อนเลยวะ
คือตัวนี้พี่เจอ
Round three. Fight!
ชาโดว์บอล
เออ Thunder Wave โอ้
โอ้โหนี่ไฟโดนตายุง อุ้ย
หมัดเดียวสถานพิภพ
หมอแพ้ยุงได้เลยตายหมดแล้ว
หมัดเดียวสถานพิภพ
ยุงแม่งโคตรโกงอ่ะพี่บอกเลย
มาอะ
ตัวแม่งโคตรทุเรศ
โอ้ ยเจอเจอ เฮ้ย
เอาดิมาชาโด
ยุงมันคือธาตุอะไรวะ
ธาตุแมลงต่อสู้ครับ
แต่มันโดนมัน
ไม่แพ้แล้ว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันโดนเป็นทีเดียวตายปะ
ใช่ครับมันแพ้ทางไอเบมไงแพ้ทางธาตุน้ำมาชาโดเป็นธาตุวิญญาณ
มีด้วย
เอาเหรองั้นจบแล้วเบม
ที่ผมตายแล้วลาก่อน เออ
โอ้ยวันนี้ผมชนะว่ะโคตรเก่ง
จริงเหรอ
จะชิงที่3ก่อนหรือว่าจะชิงที่3มันก่อนหรือว่าจะให้ผมเจอกับบอสก่อน
นี่สามเลย
ได้ชิงที่3ก็ได้
มาพี่นั่งกินป๊อปคอร์นดูอยู่ดีพี่ลงมาเล่นอีกแล้ว
Round four. Fight!
ถ้ามัน real time หน่อยจะดีมากเลยอันเนี้ย โอ้ดูมกอน Dynamax เขาไม่เอาลิง Dynamax แล้วเขาเอาดูมกอน Dynamax แล้วอะ
มันได้แข่งกันด้วยเหรอเนี่ย
บอก
เพิ่งรู้เหมือนกันลองกดเฉยๆอยากรู้อะ
ไม่บอกทุกตัวมัน Dynamax ได้หมดแต่ว่ามันจะเป็น Dynamax ขั้นไม่สุดอะไออย่างไอที่กินซุปไปจะเป็นขั้นสุดไง นี่
จุดจบของโลกนี้มาถึงแล้ว
แต่ไม่ไงโคโอ้พี่แม็กวิสิต ตอนนี้คือพี่แม็กกับเปิ้ลชิงที่ 3
ลาก่อนนะโควิดอ่ะฉันฉีดยามาแล้ววัคซีนมันดีอ่ะเดี๋ยวเนี้ย
เอาว่ะลิซาดอนตัวเดียวแล้วหรือเปล่า
อู้ เดี๋ยวต้องสวน
อุ้ยสวนว่าสวน
ลิซาดอนสู้กับอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะตัวนี้คือธาตุตัวนี้มัน
โอ้ยสม ถ้าเหล็กต่อสู้แพ้ธาตุไฟ
เฮ้ยแพ้ธาตุไฟดีกว่าก็แย่เลย
แต่ถ้าเร็วกว่าก็จบเพราะเลือดมันเหลือแค่24
ไม่แต่เราเลือดเยอะ
ต่อยแม่ง ธาตุไม่ต้องต่อยแม่งเลย
ไอ้มิวทู
<laughs> เหลือมิวทูอ่ะ
ต่อยแม่งเฮ้ยมิวทูอ่ะต่อยแม่ง
<laughs> มิวทูไม่มีเมกาแต่ก็เท่านั้นแหละนะ
เฮ้ยต่อยหมดแล้วอ่ะต่อยไม่ได้กัดแม่งเลย
<laughs> ที่3คือพี่แบ็คไอเฟิลไปที่4เลยไปอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงยังเหลือรอบชิงนะครับนี่คือเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด
Round five. Fight!
เนี่ย Legendary อะ
มาแล้วครับผมจะเริ่มนะครับผมก็เซตเองแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรกับผมเหมือนกัน
เขารู้ธาตุอ่ะเขาโกง
ก็แย่ละ
ดูได้ทำไม
มันเอา Dynamax มาเล่นก่อนเริ่มต้นเลยเหรอวะ เฮ้ยง่ายจังอะน้อง น้องตีพี่กลับหน่อยดิน้องอะไรวะเนี่ยดีเลยเป็นผู้ชนะได้รู้ว่าเทรนเนอร์ตัวนี้กากเฮ้ยยังอ่อนนะครับยังอ่อนนะเทรนเนอร์แต่ว่าเซตเซมเมอร์เทรนเนอร์กากอีกแล้วเด้ ใช้ไม่ได้เลยวะอุตส่าห์เอา legendary มาเลยนะโอ้เซตบอสกากอีกแล้วเราใช้ไม่ได้เลยวะโอ้แชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยน
อืมตีทีนึง
โอ้จบแล้ว โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้ผู้ชนะคงเป็นผมครับผมมันตัวตึงอะนะ
ชนะก็แพ้ไป
เข้าใจ
บอกแค่ที่หนึ่งก็พอพี่บอกแค่ที่หนึ่งก็พอ
ใครที่สองนะ
เบมที่สอง
เบมสองเบมไปที่สาม
ที่สองพอที่สองที่สอง
ที่กากที่สุดก็เป็นไอเปิลครับคือมีเมกาลิซดอนดวงดีแค่ไหนสุดท้ายก็กากอยู่ดีครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 
<groans>